นี่พามาเบิ่งนาโตกิโปมแล้วพามาเบิ่งขวยกิโปมเพิ่นเอิ้นขวยกิโปมครับ พี่น้องว่าผู้ใดล่ะเนี่ยพี่น้องว่าผู้ใดครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
หมอลำชื่อดังศรีจันทร์วีศรีเพิ่นมาเหมาแมงกิลออยู่ลานดอกจานครับผม <laughs> ปีแล้วโอ้ยหิวเซ่เลยครับไปแล้วครับพายเซ่พายเซ่เห็นบ่ลกขัวมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย บ่มีเวลากินเขาเลยนับกิโปมแล้วเพียงสิได้กินเอาเลยครับขอบคุณครับผม นี่ เห็ดแม่เรามาแล้วมาแล้ว เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เบิดกะตาซ้ำ <laughs> เห็ดจานเท่าไหร่นี่แม่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องโอ้ได้บักหลายเด้อครับเด้อเต็มจานเลยดอกใหญ่ๆเห็ดตะไคร้
ห้าสิบเดียว
โอ้นี่แม่เห็ดเป็นท่ง คันเป็นท่งตุ้มๆนี่เด้อครับ
ร้อยหนึ่ง
ท่งตุ้มๆนี่ร้อยหนึ่งเด้อครับเด้องามๆเลยดอกงามๆ ท่งบานๆนี่ห้าสิบตุ้มๆนี่ร้อยหนึ่ง โอ้เต็มกระตาเลยของแม่เรามีแต่เห็ดไข่ กำลังเลือกครับเลือกงามๆเลย <laughs> สู้แห้งบ่ได้มันสิแตกแม่แล้ว <laughs> สองกระตาพุ่นนะ <laughs> นี่พี่น้อง นี่นะ
โอ้ยเลย
โอ้พุ่นนะบ่แน่อันน้อยๆงามๆเลยเนาะ ซ่อนเลย งามอีหลี โอ้ย แม่เราเลือกมาแบบตุ่มๆงามๆเลย ฝ้าวเขามาเด้อครับเด้อมื้อนี้ ธงละหนึ่งร้อยบาทจานใหญ่ๆนี่จานละห้าสิบบาท โอ้ย แม่นครับ งามอีหลี <laughs> ครับจังน้อยก็เฮ็ดปวงแม่แล้ววะ ตอนนี้ก็ตามีแต่ดอกงามๆเนาะ อืม <laughs> นี่พี่ดอก งามหลายฝ่าวเขามาได้อครับเด้อ แม่เรากำลังเฮ็ดพุ่นมีเห็ดหลังแหล่เห็ดหยังนำ หลายอย่างครับ ลานดอกจานมื้อนี้ฟ้าวเขามาครับเห็ดตะไคร้งามๆเลย พุ่นนะ ปีแล้วโอ้ยหิวเซ่เลยครับไปแล้วครับพายเซ่พายเซ่ <laughs> คุณเรา ครับผมมื้อนี้กิบโปมยังหลายคือเก่าเด้อครับเด้อบ่ได้เข้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งพาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ่งดู พูดนะ มันกำลังนับอยู่ เฮ้ย ตะวันซอดนะครับเด้อแต่ว่าหลายคือเก่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าตอนนี้มันร้อยต่อร้อยเท่าใดแล้วเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำพีแล้วพูดนะ ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่นะพี่นี่
ร้อยบาท
ร้อยตัวร้อยสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อป้า โตใหญ่ๆ แถมไข่พร้อมตอนนี้พิเศษแถมไข่ <laughs> เริ่มไข่แล้วครับ ห้องพูดนะเริ่มห้องแล้วในกระสอบนี่ก็แม่นเลยแล้วบ่ทันได้นับ คือครับนะลูกค้าแม่เป็ดเรากำลังมา หนึ่งร้อยตัวร้อยสิบบาท ตัวใหญ่ๆเลยลูกค้าเรากำลังมา ร้านแม่เป็ดคือเก่าครับ พูดนะ ลูกค้าเรากำลังนับ
บ่เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ตินี่
เต็มกะละมัง
เออเลือกเลยเลือก เอามา เลยว่า
โคตรโคอีดีครับ
มีกะละมัง
กะละมังเฮาจัง
โอ้นะครับลูกค้าเพิ่นซื้อแยงมาใส่เลยอย่ามันตาย ยังได้ครับ เดี๋ยวสวยจักหน่อยก็สิเริ่มมีเห็ดขึ้นมาเดี๋ยวยังไปจอบเบิ่งเห็ดนำกันครับแต่ว่าช่วงนี้ยังสิเป็นกิโลกิโปม
แม่นี่กากับพอดี
เออแล้วแต่สะดวก ให้ให้ตัวพี่หน้ารอดถูกมั้งฮะ โอเคครับ
หกสิบตัวนี้ เกียตัวนี้ไปให้
นี่เป็นแผนกใส่ขี้
คิดค่า
ก็สิถามแล้วก็สิหลง น้องมันนะ มันโตใหญ่มันไข่เหรอเด้อครับเด้อมันไข่แล้ว เสียงดังแน่จักหน่อยมื้อนี้มีห่อลง <laughs> นะ กำลังนำ หนึ่งร้อยตัวร้อยสิบบาทเต็มอยู่พี่น้อง โตใหญ่ขึ้นอยู่เลย บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งหลายคือเก่าครับ จิโป่มลานดอกจาน หนึ่งร้อยตัวร้อยสิบบาทข้างนี่มีกบนำ นี่นะครับ กบนา หลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นะ นะแม่เรากำลังใส่ขี้ให้เลย <laughs> ใส่ขี้ให้แล้ว โอ้ย ออเดอร์แล้วผม นี่ปาดนะฮะเออออเดอร์เราหิวเซ่พุ่นนะ <laughs> มีบัก มี มีบักหอยถุงเท่าไหร่นี่แม่บักหอย ถุงละร้อยเด้อครับเด้อ คือเกากิบโปมแม่เราใส่ขี้ให้พร้อมก็มี เด้อเห็ดมีอยู่ตัวเห็ดไผถามหาเห็ด เห็ดไข่เห็ดไข่นี่ของแม่เราเหลือสองสามจานเนี่ย จานเท่าบาทนี่แม่เห็ดไข่
อิหยังน่ะ จานละห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ของไอ้ท้อง
อันนี้ร่วมมีหอดเห็ดปวกเห็ดไข่มีเห็ดละโงกจุ่มหนึ่ง
เพราะว่าแปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบ่แม่รวมนี่ ขูดขาให้แล้วมีเห็ดไข่เห็ดละโงกแดงดอกหนึ่งพร้อม
ซึ่งมีจานละห้า
อันนี้จานละห้าสิบ
เขาก็มีอยู่
ใส่ละของเจ้าคือบ่มาวางพุ่นไปลี่อยู่โฮมไส้พุ่นสวยบ่จังสิเขามาพี่
ขายคนก้อนเพราะว่ามันได้ขาย
โอ้
แต้นนี่แต้นนี่น้ำคุณ
นั่น อู้พี่เด็ดป๊าด เนี่ยบักหอยเดือเล่าหน่วยบักใหญ่งามๆนี่โลเท่าไหร่ครับ ก็หน่วยใหญ่แท้มื้อนี้
โลร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อบักหอยเดือใหญ่เล่าป๊าด หอยเดือนี่เรามีกบนา มีปูนาบักหอยก็มี มันก็มีเด้อครับเด้อมันนกมันเทียน
ร้าน ที่สอง
นะ
ดังเรื่องอ่อนโบโบ
โอ้นกขยางไปทางในพุ่นแล้ว คือเก่าเฮาพุ่นละ นางจักกะจัน แม่งแข้งจิกแม่งแข้งคอ อันนี้ โต ลอยเศร้าหรือเสือแบบเป็นๆนี่แม่กำลังไตอยู่นี่ เพิ่นขายเป็นโลเขาเป็นจานนี่แม่ โลละสี่ร้อยนะครับเด้อเรื่องแม่มันยังไตอยู่ สดๆของแท้ <laughs> ยามมือแรงแห่งหลายแห่งกอนี่แห่งเถือกแล้วว่าพุ่นน่ะกบหน้าแม่เรา เฮ็ดปวก ล่างให้เรียบร้อยจักบาทนี่แม่จานนี่ ร้อยเศร้าด้วยครับเด้อเราล่างให้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดตะไคร้หน่อยเราก็มี เฮ็ดตะไคร้เท่าไหร่ห้าสิบบาทอันนุ่มตูมน่ะแปดสิบ บาทอีกห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อดอกใหญ่ๆมีหยังละบาทนี่ขี้โป้มบ่บ่ <laughs> ของเตือเด้อตัวโอ้มื้อนี้เราบ่มีแมงกินรอขี้โป้มน้ำหมูเด้อพี่น้องเรามีแต่กบหน้า ถุงเท่าไหร่นี่ครับ
ร้อยสี่สิบ
โลหนึ่งบ่ครับโลหนึ่งนะครับเด้อร้อยสี่สิบบาท กบนาร้อยสี่สิบบักหอยเดือหอยเดือกับถุงถุงละโลบ่ครับโลละร้อยนะครับเด้อ
ได้เลยครับ
ไม่มีจิโกบนะวันนี้น่ะ
กิบโปมบ่มีมีแต่เขียดอีโม่โอ้ยกบแหงบ่เป็นเขียดแหง
เขียดข้างๆแบบนี้
เอาแม่นบ่ผมนึกว่ามันกบเขียดคือสิโตใหญ่แท้แต่ว่าผมนึกว่าเป็นกบ
เขียดใหญ่นะ
ว่าแสดงว่ามีแต่เขียดเบิดบ่ครับนี่
แม่น
เอ้าผมเลยเข้าใจว่าเป็นกบแห้ง เขียดแห้งเด้อครับแต่ว่ามันเป็นเขียดอีโม่ใหญ่เนาะ นั่นมึงในมือเล่านะจักบาทครับแบบนั้น อยู่มือนะ
ถุงถุงละร้อย
ถุงละร้อยนะครับเด้อเก้าไม้ต่อหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้หกไม้
โอ้ยังบ่ทันได้แล้ว แสดงว่าร้อยหนึ่งสิหลายก็หัน
หลายก็ดีสามไม้
โอ้เพิ่มขึ้นอีกสามไม้นะครับแล้วสิแพ็คใส่ โอ้ผมเลยนึกว่ามันกบหน่อยแล้วแต่เขียดอีโม่ใหญ่
เออ
ว่าคือปูหน้าเราเรา
ใช่อีกอันนึงปูหน้า
เฮ็ดเป็นโลเลยบ่นี่
แมน
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาท
โลละเจ็ดสิบบาทมีโตใหญ่โตน้อยปนกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ที่เราเฮ็ดเป็นถุงไว้เรียบร้อยแล้ว
เขาหาได้เขาก็เอามาโหลด
แต่ว่ามันคือบ่มีคือบ่ได้ขี้โปมนำหมู่ครับนี่เฮาบ่ทันมา
บ่เอา
มื้อนี้บ่เอามื้อนี้พักขี้โปมก่อนพี่เราขายดีหลาย
ขายดีหลาย
พักขี้โปมไว้ก่อนแล้ว
รักษาก่อน
พักษาก่อนแล้ว
เดี๋ยวหัวขวัญที่ละ
<laughs> มื้อหลายก็หลายจนนับบ่ทันมื้อนี้พักก่อนพี่แล้วว่า
ส่วนคนก็เงียบ
ครับเบิ่งนี่ล่ะเฮามาแต่เช้านำเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยมีคนเข้ามาปานใดสวยจักหน่อยพุ่นล่ะของแม่เราก็มีหมูป่า น้องงัวกระหมองหมูคือเก่าห้างตัวพุ่นน่ะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวสวยๆเลยเป็นโลเท่าไหร่ล่ะแม่ตอนนี้
ห้าร้อยห้าสิบครึ่งโลก็สามโล
โลละห้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ ครึ่งโลสามร้อยเบิ่งติล่ะอู้หลายเด้อครับ เต็มอยู่กบหน้าผักกระแยงอ้าพุ่นเราท่านได้นับอยู่ทั้งหลังกองเต็มอยู่ ตัวไหนล่ะแม่มื้อนี้ร้อยร้อยต่อ
โอ้ร้อยโลก็ร้อยสิบ
ร้อยตัวต่อร้อยสิบบาทเด้อครับเด้อตัวใหญ่ๆมันเริ่มไข่แล้วเด้อนี่เด้อ เต็มโต๊ะเลยพุ่นน่ะ
นี่นะมัน
มันเริ่มไข่แล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งนะเรามีหม่องว่างจนได้ต่อโต๊ะ พุ่นข้างล่างก็แม่นข้างบนก็แม่นอีก
แม่นจ้าแม่น
อยู่ในกระสอบก็มีท่านได้นับอยู่
มาคำบ่
ตัวใหญ่ๆเลยเด้อครับเด้อหนึ่งร้อยตัวร้อยสิบบาทครับมื้อนี้ร้านดอกจาน
ออกจ้า
ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ห้องกะมา
อันนี้พี่นานะคะพี่นาขายกะปิค่ะ
เอาคือเปลี่ยนแนวละบานบักม่วงอันนั้นอีหยังเกาะบัก
เอาเอามาจาก บ้านเนาะ ไปบ้านมา
อันนั้นบักม่วงหยังเหรอพี่ที่ขายไหม
มะม่วงหิมพานต์เดี๋ยวก็มาหอนมืออื่น้
โอ นี่เราขายกะปิ
อ่ะตอนนี้เอากะปิมาก่อน
ปกติสิมีบักม่วงหิมพานต์ ครับนะตอนนี้ขายกะปิไปก่อนรอบักม่วง <laughs> ครับ
รอหมกม่วงก่อน
รอบักม่วงก่อน <laughs> คุณนะ ร้านเฮียไก่คือเก่ากิบโปมตักกะแตนปลาน้ำโขง ปลาย่อนปลากายปลาบึก บักหอยก็มี หอยโลเท่าไหร่ล่ะครับนี่หอยขี้กระต่ายหอยหน้านี่แปดสิบบาทเด้อครับเด้อ พูดเอียนเล่าอยู่ในเพ คือเก่าแหละครับผมเล่าขายอยู่นี่ล่ะกิโปมกิรอก็อยู่ข้างหลังพุ่นล่ะ <laughs> ครับปลายงปลาย่อนเล่า อันนี้เป็นโลป่ะครับนี่โลนึงบ่เนี่ย มันโลเท่าไหร่ล่ะตอนนี้ โลละสองร้อยนะครับปลาย่อนเรา งามๆเลย ตักกะแตนขี้โปมเด้อ
ตัวมันนี่ร้อยโตร้อยเก้า
ร้อยตัวต่อร้อยยี่สิบนะครับเด้อเบิ่งนะมันไข่แหละเด้อครับเด้อเบิ่งก้นเพิ่นตรงๆเริ่มไข่แล้ว เริ่มไข่แล้วตัวใหญ่ๆคือเก่าครับลานดอกจาน ลานเฮียไก่นี่แหละครับผม หมุนมาทางนี้กำลังใส่ขี่เลยทางนี้ <laughs> ถ้าเจ้าใส่แล้วนั่นถุงเท่าไหร่ มันมันกับร้อยตัวคือกันแม่นบ่โอ้ก็บวกค่าใส่มานำเด้อพี่น้องเด้อร้อยตัวต่อร้อยสามสิบบาท เราจังบ่ต้องไปเฮ็ดเองเทียสิแล้วเด้อร้อยตัวบ่แม่นน้อยๆเอาแบบสำเร็จเลยแบบเพิ่นเฮ็ดให้จังซี่ครับผมหนึ่งร้อยตัวร้อยสามสิบบาท
ไปยี่พ่วง ใช่ไหมเนี่ยออก
ปลาหมูปลา ปลาบึกปลาตองกายโอ้ยไข่เต็มท้องเลยครับช่วงนี้ แล้วก็กำลังใส่ขี้ให้คือกัน หอยจิโป่ม นะ ปลากดปลากายเราเอาหั่นให้ลูกค้าสั่งบ่นะครับคือหั่นท่อนดีแท้
แม่นแม่นสั่งเขาว่าได้สั่งเขาว่าได้
เอาเว้ย สั่งเขามาได้เสียวแบบใดหั่นท่อนใหญ่ท่อนน้อย
แม่น
ปลาฮอดบริการเลยครับผม
บริการครับผม
มักแบบใด มักปลาอย่างมีเบิดปลาย้อนปลากดปลากาย
มีทุกปลา
ปลาบึก บริการหั่นให้ตามใจลูกค้าเสียวแบบใดสั่งเขามาได้แล้วอ่ะเฮ้ยพี่น้อง คนก็กำลังเริ่มสิมาเนี่ยแล้วล่ะ นี่เบิด ข้างหลังผมก็กำลังนับ
ป่านะ
เนี่ยนี่มาขามป้อม
ป่านะ
<laughs> ขามป้อม
แม่นครับ
จิโปม
ตามป่าตามตามเบิบหินตามไอ้นั่นนะตาม อะไรนะตามรู
ครับลูกค้ามันกำลังเข้ามา
หนังหนังนี่หนังอะไรหนังเค็ม
คุณละครับออกมาทางนอกก็คือเก่า ว่าสิมาจอบเฮ็ดเฮ็ดก็บ่ทันมีดอกครับมื้อนี้ จิโป่มคือเก่า อืม
บ่แม่นว่ามันขาดมันตาย
นี่พี่น้องนี่แต่กระสอบกิโปมเลยครับนี่ กระสอบละห้าร้อยตัวแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้นับอยู่ครับเพิ่นก็สิไปนับเป็นถุงละร้อยตัวแต่ว่าอันนี้เพิ่นเอาขามมาจากสปป.ลาวเพิ่นส่งมาแบบกระสอบละห้าร้อยตัวครับผมใส่กระสอบมาจอหูเอาไปตองใส่กันเพิ่นกัดกันกันเพิ่นตายนำครับผมอยู่ในกระสอบห้าร้อยตัว นี่ครับ มันก็เสียวมาเทออกจังซี่ล่ะ หนึ่งร้อยตัวร้อยสิบบาท โตใหญ่ๆแถมมีไข่แล้วครับตอนนี้ โอ้เรากำลังนำถึงเด้อพี่น้อง นี่พามาเบิ่งแล้วโตกิโปมแล้วพามาเบิ่งขวยกิโปมเพิ่นเอิ้นขวยกิโปมครับ มันออกจากถุงเพิ่น นี่แหละมันสิเป็นขวยอยู่จังซี่ล่ะครับ เพิ่นก็สิ ขุดขวยขึ้นมาเพิ่นก็สิอยู่ในดิน ขวยละโตครับผม ความเลิกความตื้นก็แล้วแต่โตใดเก่งมันก็สิอยู่เลิกแน่สุดแขนก็มีบางโตก็อยู่ตื้นๆนี่ล่ะพี่น้องขวยขี้โปม คนเพิ่นว่ามันอยู่จังไดขวยขี้โปมมันอยู่ในน้ำมันอยู่หมุนอยู่จังไดนี่ล่ะครับเพิ่นขุดขวยขึ้นมาจังซี่ล่ะถ้าเป็นเด็กน้อยไปหาขุดก็พ่อขวยจังซี่ล่ะครับผมไปหาขุดเอาขวยขี้โปม นี่พี่น้องว่าเสียพี่น้องเมืองตอนเพิ่นยุบๆนั่นนั่นนั่น เพิ่นยังลงบ่ทันได้เลิกปานใดเพิ่นยังยันดินขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ ยุดยุดยุดอยู่นะ นี่แหละครับขวยจิโป่ม ของแท้บ่แม่นจิโป่มเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อจิโป่มธรรมชาติ คุณนะพี่น้อง <laughs> เราเลือกใบตองออกไปใหม่เต้นสวดสวดเลย หนึ่งร้อยตัวร้อยสิบบาท คุณนะครับ อ๋อก็ขึ้นมาลูกค้าหุ่มลูกค้าลุ่มแล้วเลย นั่นหยังแน่บุเนี่ย อ๋อก็ขึ้นมาครับ กบก็มี กบหน้า อีปูหน้า เบิ่งบักหอย
เอารถสองอันนั่นโลนึง
เขาเมานะ <laughs> เขาก็ขึ้นมาหอดแม่แล้ววะ อ่ะพี่น้อง